นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลุกขึ้นตอบโต้นางสาวจิราพรสินธุไพร สสร้อยเอ็ด พรรคเพื่อไทย ที่อภิปรายอ้างว่านายอนุทินอยู่เบื้องหลังการปล่อยคลิปเสียง การสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กับสมเด็จฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา โดยยืนยันว่าตนไม่รู้จักกับผู้นำกัมพูชาส่วนตัวแม้แต่คนเดียว แต่เคยพบกับสมเด็จฮุนเซนครั้งแรกอย่างเป็นทางการ เพราะติดตามนางสาวแพทองธาร อดีตนายก ไปเยือนกัมพูชาเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเป็นองค์ประกอบของคณะรัฐมนตรี ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆที่เป็นการส่วนตัว ที่ท่านบอกว่ามีการตกลงอะไรมาก่อนหน้านี้เบื้องหลังหรือไม่ ขอยืนยันว่าไม่มี เต็มที่ก็มีแค่เพื่อนที่รู้จักกัน ไม่ได้เป็นผู้ที่มีอำนาจอะไรในรัฐบาลแห่งนั้น ไม่มีลุง ไม่มีอังเคิล มีแต่เพื่อน และไม่มีการพูดถึงการบริหารราชการแผ่นดิน หรือเสนอแนะอะไรที่เป็นการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในช่วงเย็นวันนี้ยังไม่มีการพิจารณาการอนุมัติดำเนินโครงการคนละครึ่ง เนื่องจากไม่ทันแต่คาดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ได้ในสัปดาห์หน้า ส่วนการประชุมครม.นัดพิเศษวันนี้จะมีการพิจารณางบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นวันสุดท้ายของปีงบประมาณ โดยจะนำมาใช้ในหลายส่วนทั้งการรักษาวินัยการเงินการคลัง การคืนหนี้ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ทั้งนี้ยืนยันว่าโครงการคนละครึ่งจะดำเนินการได้ทันในเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอน ศาลจังหวัดธัญบุรีอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งในคดีหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ยื่นฟ้อง นางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว สสปทุมธานี พรรคประชาชนเป็นจำเลย ในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบัน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีที่จำเลยได้ไปปราศัยและชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีการเมือง หน้าศาลจังหวัดธัญบุรี โดยมีเนื้อหาดูหมิ่นสถาบัน ซึ่งจำเลยให้การปฏิเสธ คดีนี้ศาลจังหวัดธัญบุรีพิพากษาจำคุก นางสาวชลธิชาจำเลยเป็นเวลาสองปี โดยไม่รอลงอาญา ต่อมาจำเลยยื่นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิเคราะห์แล้วเห็นว่าที่ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยมานั้น ชอบแล้วอุทธรณ์จำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ต่อมาจำเลยยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ ขอปล่อยตัวชั่วคราว ศาลพิจารณาแล้ว มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างฎีกาโดยตีราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าศาลในจีนมีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตสมาชิก สิบเอ็ด คนของแก๊งมาเฟียตระกูลหมิง ซึ่งเป็นศูนย์กลางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเมียนมา นอกจากนี้ยังมีสมาชิกอีก ยี่สิบแปด คน ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ข้อหาทำกิจกรรมผิดกฎหมาย โดยศาลระบุว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จำเลยเหล่านี้จัดตั้งแหล่งซ่องสุม กลุ่มอาชญากร พร้อมคุ้มกันด้วยอาวุธหลายแห่ง เพื่อฉ้อโกงทางโทรคมนาคม เปิดบ่อนพนัน ค้ายาเสพติด และค้าประเวณี โดยการพนันและการฉ้อโกงดังกล่าว เกี่ยวพันกับเงินทุนกว่า หนึ่งหมื่น ล้านหยวน รวมถึงทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ ราย และบาดเจ็บ หก ราย คำตัดสินของศาลนั้นสอดคล้องกับกฎหมาย และอ้างอิงข้อเท็จจริง ลักษณะและพฤติการของอาชญากรรมของจำเลย ในแต่ละราย ตลอดจนระดับความเสียหาย ที่ส่งผลกระทบต่อสังคม